สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ไม่รู้ทำกรรมอะไรกับแมวตัวนี้ไว้นะ โอเค คราวนี้เราจะไม่พานายกลับบ้านหรอก ไม่ต้องกลับ มันยังกดไออันที่เป็นเครื่องหมายคำถามนี้ไม่ได้นะ คุณยังไม่พร้อมเลยLeave Cat เนี่ยเราเคยทำไปทั้งสองอย่างแล้วใช่ไหม Feed Cat เราก็เคยให้มันแล้วนะ เล่นกับมันนี่เราเคย เล่นแบบ ยังไม่เคยเปลี่ยนกิจกรรมที่เล่นใช่ไหม เดี๋ยวเราลองกันดูนะ เล่นเหรอ ครั้งที่แล้วเล่น A E I O U จำได้ไหมล่ะ คราวนี้เราลองเล่น A E I O U ก่อนนะ แต่ว่า เราจะไม่เล่นจนจบนะ เราลองเล่นอย่างอื่นแทนไหมล่ะ เจ้าแมวมันรู้สึกว่า A E I O U คืออะไร มันเล่นไม่เป็นหรอก มันไม่เข้าใจ โอเค งั้นเรานึกอย่างอื่นดีกว่า พอเรากดว่าเราจะเล่นอย่างอื่น มันก็ย้อนกลับมาให้เราเลือกนะ โอเค เพราะงั้น ข้อสุดท้ายที่เรายังไม่ได้เลือกก็คือ เราจะซื้อของเล่นมาให้มันแล้วกัน มันจะได้ไม่เหงานะ ตอนที่เราไม่อยู่กับมัน ไม่รู้ว่านายจะต้องอยู่ที่นี่คนเดียวอีกนานไหม เอ้ย ตัวเดียวอีกนานไหมอ่ะ ถ้างั้น ฉันจะหาอะไรที่พิเศษให้นายแล้วกันนะ เดี๋ยวกลับมานะ รอแป๊บเดียว เหมียว จะไปนานไหม ตึงดึงดึงดึง เราเข้าไปที่ ร้านสัตว์เลี้ยงใกล้ๆนะ ก็ดูว่ามีของเล่นอะไรให้แมวได้บ้าง มีของเยอะแยะเลยนะ มีทั้งตุ๊กตาเป็นสีสดใส แล้วก็แบบมีเจ้ากัญชาแมวด้วยนะแคทนิป แต่ว่า ของพวกนี้แบบ แมวมันเล่น เองไม่ได้นะ แบบ อย่างของบางอย่างก็ต้องแกะให้มันหรือว่าเขย่าเขย่าให้มันใช่ไหม พอดีก็ไม่เคยเลี้ยงแมวนะ แล้วแบบ เราก็อยู่เล่นกับมันตลอดไม่ได้ด้วยนะ ต้องซื้ออะไรที่แบบแมวมันจะเล่นเองได้อะ ดูสิ นี่ไงล่ะ เจ้าสิ่งนี้ ใช่เลย ฉันเอาอันนี้ดีกว่า เราก็ ค้นจนทั่วนะ เราก็ได้ของที่เราต้องการ แล้วเราก็ไป จ่ายเงินแล้วออกไปที่ตรอกนั้นอีกทีหนึ่ง รีบไปโชว์เจ้าแมวดีกว่า กลับมาแล้ว เจ้าแมว กลับมาแล้วเหรอ เอาอะไรมาด้วย มันดูท่าทางพึงพอใจนะ เราก็เอาของขวัญมาให้มัน นี่ดูสิ หยิบออกมาจากถุงแล้ว ฉันมีของมาฝาก เหมียว เอาอะไรมาฝากจ๊ะ เจ้าแมวมันก็มองดูของที่อยู่ในถุงนะ ปรากฏว่ามันก็คือ ฮึบ ตะดา ไปซื้อตุ๊กตาแมวมาให้แมว ให้มันเป็นเพื่อนกันนะ แล้วลายตัวนี้มันเหมือนไอตัวที่เป็นแมวผีสิงที่มันมากินเราที่บ้านเลย <laughs> นี่ตุ๊กตาแมวน่ารัก สีเหลืองครีมแล้วก็มีลายด้วย ท่าทางจะเป็นเพื่อนนายได้เลยนะ ขนของมันก็นิ่มๆ อาจจะไม่ได้สมจริงมากนักแต่ก็ ตาโตน่ารักนะ มันก็ ดูแล้วรู้แหละว่าเป็นแค่ตุ๊กตาแต่ว่าก็ โอเคอ่ะดูเหมือนของจริงเลย เยี่ยมไปเลยเนาะ นายจะได้ไม่เหงาไงมีเพื่อนอยู่ตรงนี้ด้วย นี่แหละฉันทำได้ดีที่สุดแค่นี้ เยี่ยมไปเลยเนาะ เยี่ยมเหรอมีเพื่อนปลอมๆอยู่ตรงนี้นะเยี่ยมเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะ อะไรอีกอะ เรากดปุ่มที่ท้องมันนะมีเสียงด้วยเหรอแล้วแมวจะเล่นเป็นนะเมี่ยวอ๋อถ้ากดที่ท้องมีเสียงเมี่ยว เฮ้ย เจ้าแมวดูแบบว่า ไร้สาระว่ะ เอ้า นายไม่ชอบงั้นเหรอ คือนายอาจจะคิดว่ามันน่ารักนะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะคิดว่ามันน่ารักหรอกไร้สาระ คือแบบ นายไม่มีทางเลือกสินะนายไม่ค่อยมีเงิน เราก็วางเจ้าตุ๊กตานั้นให้กับเจ้าแมวนะ แล้วพอเรากำลังจะกลับหลังหันไป มันก็กดท้องแมวป่ะ เราก็ได้ยินเสียงเมี้ยว เมี้ยว อันนี้เป็นเสียงของตุ๊กตาแมวนะ ฮะ ปรากฏว่าเจ้าตุ๊กตานั้นหล่นออกมาอยู่ข้างกล่องนะ แล้วเจ้าแมวก็มองแบบ จ้องเลยจ้องเรา ซึ่งเราควรจะทำอะไรระหว่าง หยิบตุ๊กตาขึ้นมา กับไปจากมัน <laughs> หยิบเก็บให้ไหมอันนี้หยิบคือหยิบเก็บให้หรือเปล่าเราจะหยิบเก็บเข้าไปให้นะนายทำหล่นออกมาไงหยิบ เราแบบถอนหายใจแล้วก็หยิบขึ้นมานะ อึ๊บ โหยนายนี่มันแบบเรียกร้องความสนใจยังเลยนะให้แล้วก็ยังมาเล่นงี้อีก เมียวเอาเรากลับบ้านดีกว่าไม่ต้องเอาตุ๊กตากลับบ้านหรอก เราก็หยิบตุ๊กตาขึ้นมาเช็คดูซะหน่อยนะ ไม่มีอะไรผิดปกตินี่เอ๊ะ อ่ะมันแปลกไปหน่อยนะ อะไรที่แปลกไปอ่ะเอ้ย ตามันหันมามอง เอ๊ะ มันหันมามองเราเหรอ เมี่ยว เฮ้ย พอแล้วแค่แมวดำตัวเดียวก็พอแล้วไม่ต้องตุ๊กตาแมวผีสิงด้วยหรอก เมียวมันร้องเองเมียวเมียวเอา เสียงแบบเครื่องพังนะยังไม่ได้กดท้องเลยต้องไม่มีเสียงสิ เฮ้ยมันอ้าปากอ๊อก มันกัดเราอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยมันกัดข้อมือเรา อ๋อ หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้โหเราพยายามสะบัดแต่มันกัดแรงมันกัดแรงมาก มันก็พยายามกินเลือดเราเลือดที่เหมือนซอสมะเขือเทศของเราอะ โอ้โห เรากระแทกเข้ากับกำแพงคอนกรีต โอ๊ยโอ๊ย เราพยายามที่จะ ฉีกตัวมัน โอ๊ย ออกแรงสุด กำลังเลยแต่มันก็ไม่หยุด โอ้โหไอของเล่นบ้านี่ โอ๊ย ในที่สุดเราก็รู้สึกเหมือนจะแบบจะเป็นลมแล้ว เราล้มลงคุกเข่าลง โอ้มันก็กัดเราแล้วก็มองเราใหญ่เลยอะคราวนี้มันก็แบบ ค่อยๆดูดดื่มซอสมะเขือเทศอย่างใจเย็นเลยนะ โอ้โห เราสิ้นหวัง มันท่าทางพอใจมากที่เราไม่ขัดขืนแล้ว เฮ้ยไอ้ตุ๊กตาแมว เราเป็นลมไป แล้วก็พอเราหลับตาลงเราก็ ไม่ไหวแล้วเรา อ่อนแรงมาก เราต้องใช้กำลังทั้งหมดลืมตาขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปรากฏว่า อะไรวะ เราก็เห็นว่า ลูกแมว สีเดียวกันเลยอ่ะกับตุ๊กตาตัวนั้น มันกำลัง งับข้อมือเราอยู่ แล้วมันก็หันขึ้นมามอง ตาของมันเป็นสีเขียว เมียว แล้วมันก็ส่งเสียงร้องที่แบบแหลมแสบแก้วหูเลยนะ ปากของมันเต็มไปด้วยซอสมะเขือเทศ นาย มันก็ดูเหมือนจะน่ารักนะ แต่ว่าฉัน จะตายแล้วอะเลือด ไม่ใช่ เลือดซอสมะเขือเทศของฉัน ไหลออกมาจนจะท่วมแล้ว ปรากฏว่าเจ้าแมวดำก็โผล่ออกมาแล้วก็ งับคอเจ้าตัวเล็กไปนะ แล้วมันก็มองหน้าเราอีก ก่อนที่จะกลับหลังหันไปโอ้โหไม่กินเราแล้วนะโอเคนะแยกย้าย เจ้าแมวก็อุ้มลูกแมวกลับไปที่กล่องแล้วก็ค่อยๆเลียทำความสะอาดนะ เมียว โอเคถ้าพอใจแล้วเราจะไปแล้วนะ เราไม่ไหวแล้วเรา จะล้มลงอึ๊กโอ้โหล้มอีกเหรอ ดูเหมือนว่านี่จะ สิ้นสุดแล้วสินะ เราก็เป็นได้แค่ของเล่นแมวนะ โอ้โห ฉากจบ34 Living Doll ตุ๊กตาที่มีชีวิต ตึงตึงตึง อะไรวะอยู่ดีๆตุ๊กตาแมวกลายเป็นแมวจริงๆได้ไงก็ไม่รู้นะโอเค แล้วว่าจะมาเจอกันไหม คราวหน้านะกับเรื่องสยองแมวกล่องสำหรับวันนี้ก็ลากลอย